สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ มาสอนวิธีการวาดรูปชุดเสื้อโค้ทกันนะคะ แล้วก็มาวาดกระเป๋านะด้วยกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าปะเสื้อผ้านะคะ แบบต่างๆใช่ไหมคะที่ครูปูเคยสอนไปในคลิปก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาวาดระบายสีไม้กันนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นครูปูก็จะมาร่างภาพนะคะ หุ่นแฟชั่นกันก่อนนะคะ ด้วยดินสอกดนะคะ นะคะ เราก็ร่างใบหน้าของหุ่นนะคะ จากนั้นเราก็แบ่งเส้นนะคะ ตานะคะ จากศีรษะถึงคางนะคะ แบ่งเป็นตานะคะ แล้วก็จากเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นจมูกนะคะ ครึ่งของนี้นะคะ จากตาถึงคางเป็นจมูก จากจมูกถึงคางเป็นปากนะคะ นี้นะคะครูก็ขอเอ่อทบทวนนะคะ ที่ครูได้สอนไปนะคะ ในคลิปแรกๆนะคะ ในการแบ่ง ส่วนคอก็มาจากจมูกถึงคางยาวเท่าไหร่ก็ตรงนี้ก็ลงมาเท่ากันเลยนะคะ ตรงนี้ก็ลากจากคางลงมาเลยนะคะ อันนี้จะไม่ใส่รายละเอียดเยอะนะคะ ครูปูก็จะย้อนทบทวนคร่าวๆนะคะ อันนี้ศีรษะถึงคางเท่าไหร่นะคะ ความยาวนะคะ จากส่วนนี้เป็นอกนะคะ เป็นอกนะคะ จากอกก็เท่ากันลงมาเป็นเอวนะคะ เท่ากับความยาวใบหน้าหมดเลยนะคะ อกเอว สะโพกนะคะ แล้วก็มาต้นขานะคะ แล้วก็มาเข่านะคะ กูจะวาดแค่ครึ่งตัวแค่นี้นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ลำตัวกันนะคะ เช็คสองข้างให้เท่ากันก่อนนะคะ เพื่อจะได้เท่ากันสองข้างนะคะ เราก็จะได้ลากเส้นได้ง่ายขึ้นนะคะ นะคะ แล้วก็โค้งมาเป็นสะโพกนะคะ เป็นขานะคะ ต้นขานะคะ เราก็จะได้หุ่นประมาณนี้นะคะ ส่วนแขนนะคะ เราก็ลากลงมานะคะ ช่วงเข่า เออขออภัยค่ะ ช่วงข้อศอกนะคะ ก็จะอยู่ตรงเอวพอดีนะคะ เดี๋ยวครูจะร่างให้ชมกันนะคะ ถือกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะวาดมืออีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็วาดไปแค่นี้ก่อนนะคะ เราก็มาใส่เสื้อผ้าหุ่นกันเลยนะคะ ใส่เป็นเสื้อโค้ทนะคะ ครูก็จะลาก ถ้ามีเข็มขัดนะคะ ให้เราลากเข็มขัดก่อนนะคะ ลากเข็มขัดก่อนนะคะ ลากไปเลยนะคะ ลากโค้งนะคะ เป็นเข็มขัดนะคะ แล้วก็เป็นหัวสี่เหลี่ยมนะคะ หัวสี่เหลี่ยม จากนั้นนะคะ เราจะวาดปกเทเลอร์นะคะ ปกสูทนะคะ แล้วก็ลากเส้นมานะคะ โอบคอด้วยนะคะ โอบคอ นี่คือเส้นคอนะคะ โอบคอเราก็จะวาดลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ลากเส้นขึ้นมาให้อีกเส้นหนึ่งนะคะ เหนือเส้นโอบคอใช่ไหมคะ ที่เราลากไว้ นี้นะคะ เราก็ลากเส้นข้างล่างนะคะ เป็นปกล่างนะคะ นี่นะคะ ครูจะลากให้ดูนะคะ เป็นเสื้อนะคะ ต่อไปก็อันนี้เป็นการเดินคิ้วนะคะ เดินคิ้วประมาณหนึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ เย็บ เย็บกดไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ เราก็จะได้ปกเสื้อนะคะ ต่อไปจากนี้นะคะ เป็นชุดเสื้อโค้ทใช่ไหมคะ เราก็ลากเส้นยาวลงมาเลยนะคะ ลากยาวลงมา ตรงนี้เราก็เน้นช่วงไหล่นะคะ ช่วงไหล่ นี่นะคะ แล้วก็วาดช่วงกระโปรงนะคะ กระโปรงก็ลากลักษณะตรงลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่เส้นเกล็ดทรงนะคะ เราจะทำเป็นสองเกล็ดนะคะ เพื่อเป็นความเก๋ไก๋นะคะ <laughs> นะคะ ครูก็จะลากเส้นเกล็ดนะคะ จากนั้นเราก็มาทำกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเฉียงนะคะ แปะเฉียงนะคะ นี่นะคะ กระเป๋าแปะเฉียง นี่นะคะ เฉียงลงมาแบบนี้นะคะ ก็เราก็จะได้ชุดเสื้อโค้ทแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาวาดแขนกันนะคะ ลากแขนเสื้อลงมาเลยนะคะ ลากแขนเสื้อลงมา ช่วงมือนะคะ ช่วงมือ ให้เราวาดแบบนี้นะคะ ช่วงมือนะคะ รู้สึกว่าข้างนี้แขนจะสั้นไปนะคะ แขนไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวครูขอลบใหม่นะคะ เราก็ลากมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นนิ้วหัวแม่มือนะคะ กำลังจับ จับกระเป๋านะคะ ถือสายกระเป๋าอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้อง ต้องให้นิ้วหัวแม่มือนะคะ กดช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สายกระเป๋าก็ลงมาตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็วาดกระเป๋านะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ตัวเสื้อชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวครูปูขอลบตรงนี้หน่อยนะคะ กระโปรงต้องบานออกไปหน่อยนะคะ กระโปรงต้องบานออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่หน้าตาหุ่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาตัดเส้นแล้วก็ระบายสีนะคะ ครูก็จะวาดดวงตานะคะ ด้วยปากกาเคมีนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เรามาวาดดวงตาของหุ่นแฟชั่นกันนะคะ นะคะ ก็เน้นช่วงขอบตาบนทุกครั้งนะคะ แล้วก็วาดปากนะคะ วาดปากนะคะ ใส่คิ้วนะคะ วาดจมูกลงมานะคะ วาดปากก่อนทุกครั้งนะคะ จมูกจะได้ไม่ยาวแล้วก็คางจะได้ไม่สั้นนะคะ อันนี้ก็ครูก็จะย้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ไม่ไม่มีปัญหาคางสั้นนะคะ แล้วก็จมูกยาวนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะวาดรูปหน้านะคะของหุ่นแฟชั่นนะคะ ผมนะคะ เราจะใช้ผมแสกกลางนะคะ ผมแสกกลาง นี่นะคะ เราก็จะใช้ผมแสกกลางนะคะ อืม ดูเป็นม่านนักธุรกิจไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาใช้ ศูนย์จุดแปด นะคะ สำหรับตัดเส้นนะคะ ตัดเส้น ก็ใส่ต่างหูให้หน่อยนะคะ จะได้ดูเก๋ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดเส้นเลยนะคะ อืม ด้วย ศูนย์จุดแปด นะคะ ปากกาเคมี ศูนย์จุดแปด นะคะ ทับเส้นดินสอไปเลยนะคะ วาดปกนะคะ แล้วก็เดินคิ้วนะคะ ตรงนี้ก็ใส่เส้นกระดูกคอขึ้นมานะคะ แล้วก็วาดหัวเข็มขัดนะคะ ลากเส้นด้วยปากกา นี่ก็มี อ่า เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ ลากเส้นเกล็ดนะคะ เกล็ดทรงนะคะ เป็นสองเกล็ดนะคะ เราจะทำเป็นสองเกล็ดนะคะ อ้าว ครูปูลากไม่ลงเส้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ลากทับเส้นล่างดินสอของเราไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ครูปูก็จะลากกระเป๋านะคะ นะคะ เราก็จะ เอ่อ ตรงนี้ครูปูงงไปตั้งนานนะคะ ช่วงลากฝากระเป๋าอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราก็ลากเส้นนะคะ สาบนะคะ ลงมานะคะ ทับไปเลยนะคะ แล้วก็ลากเส้นแขนนะคะ ลากเส้นแขนนะคะ นี่นะคะ ลากเส้น กระโปรงนะคะ ลงมา นี้เราก็เน้นลงมานะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้ ชุดเสื้อโค้ทแล้วนะคะ ไม่มีกระดุมนะคะ เป็นการใช้ตะขอด้านในนะคะ เรามาวาด เราลบรอยดินสอออกก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะระบายสีนะคะ ครูจะระบายสี เสื้อก่อนนะคะ เสื้อโค้ทก่อนนะคะ สีจะออกเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ครูก็จะใช้ยางลบนะคะ อ่า ลบออกนะคะ แล้วเราก็ ปัดออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มา ระบายสีกันนะคะ ครูจะใช้สีเหลืองนะคะ ระบาย ระบายคอด้านในก่อนนะคะ ให้เข้มนะคะ เพราะว่าเป็น ด้านในเงาก็จะเข้มนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ระบาย ด้วยสีไม้นะคะ สีไม้สีเหลืองนะคะ เน้นนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็เน้นตรงนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงเกล็ดนะคะ เราใช้สีเหลืองเน้นทับ เส้น ปากกาเคมี ศูนย์จุดแปด ไปเลยนะคะ ตรงนี้เราก็ระบายเลย ระบายให้เรียบเนียนนะคะ เน้นตรงนี้ขึ้นมานะคะ ใต้ปกนะคะ แสงเงานะคะ แสงเงาใต้ปก เน้นแสงเงาใต้ปกขึ้นมานะคะ จริงๆต้องระบายเบาๆก่อนนะคะ อืม มันจะได้เรียบเนียนนะคะ ถ้ากดหนักแล้วมันจะ เป็นรอยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ระบายไปเลยนะคะ บังคับน้ำหนักมือนะคะ ระบาย ช่วงแขนนะคะ รอยต่อของแขนนะคะ เรา เราระบายแบบนี้นะคะ แล้วก็กด กดเข้มนะคะ แล้วค่อยๆผ่อนนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือ แล้วก็มาเน้นเข้มนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะระบายได้เร็วและง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แขนดูแบบกลมๆนะคะ วิธีระบายแขนนะคะ กดนะคะ กด กดด้านข้างก่อนนะคะ กดน้ำหนักมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนน้ำหนักมือนะคะ ให้เบา อย่ากดหนักนะคะ เบานะคะ แล้วก็ค่อยมากดด้านข้างเข้มนะคะ เราก็จะได้ เนี่ยคะ ก็จะเป็นใต้สาบนะคะ ใต้สาบ เราจะกดหนักไปเลยนะคะ กดเข้มไปเลย แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ วิธีระบายนะคะ รวดเร็วแล้วก็เรียบเนียนนะคะ ระบายสีไม้นะคะ เดี๋ยวครูปูขอเหลาดินสอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าสีจะทั่วไปแล้วนะคะ ก็ใช้กบของอะไรนะ เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี ซื้อที่เซเว่นได้ <laughs> นะคะ นี่นะคะ ก็ระบายกระเป๋านะคะ กดนะคะ ค่อยๆบังคับน้ำหนักมือนะคะ ระบายให้สีเรียบเนียนนะคะ กดนะคะ กดแล้วก็ค่อยผ่อน ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ เราจะระบายสีได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เรียบเนียนนะคะ อืมเน้นด้านข้างขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นเข้มขึ้นมานะคะ ต่อไปแล้วก็มาใส่เข็มขัดนะคะ เราจะใช้เข็ม เอ่อ ขออภัยค่ะ เข็มขัดเป็นสีดำนะคะ เราใช้เข็มขัดเป็นสีดำนะคะ ก็ระบายหัวเข็มขัดเลยนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็เน้นนะคะ เน้นตรงข้างใต้ปลายเข็มขัดขึ้นมานะคะ ระบายขึ้นมานะคะ จะได้ผลักน้ำหนักนะคะ ตรงนี้ก็เน้นเบาๆ แล้วก็ค่อยๆอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะผลักน้ำหนักขึ้นมาจากเข้มนะคะ แล้วก็มาจางนะคะ นี่นะคะ ก็ระบายเบาๆนะคะ ตรงนี้ก็ระบายไปด้านข้าง ด้านข้างเข้มแล้วก็มา นี่นะคะ ก็เป็นหูเข็มขัดนะคะ เราก็จะได้ ลักษณะเข็มขัดแล้วนะคะ กระเป๋าก็ระบายเป็นสีดำเลยนะคะ ระบายกระเป๋าสีดำ ค่อยๆผ่อนน้ำหนักมือนะคะ เวลาระบายนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือลงนะคะ กดหนักแล้วก็ผ่อนนะคะ วิธีการระบายนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ได้กับชุดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาระบายสีหน้าของหุ่นกันนะคะ กูใช้ การันดัสนะคะ สีเนื้อของการันดัส ซึ่งก็ราคาตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นขายนะคะ ตอนตั้งแต่สมัยเรียนดีไซน์แล้วนะคะ เหลือสั้นแค่นี้นะคะ เมื่อก่อนมี refill นะคะ มีแบบขายเป็นแท่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะคะ มีแต่เรเนซองส์นะคะ ที่กูใช้อยู่ที่เป็นสีเนื้อนะคะ แต่สีเนื้อนี้วาดหุ่นสวยมากเลยนะคะ วาดวาดระบายสีเนื้อน่ะบนตัวหุ่นสวยนะคะ สีนี้นะคะ จะออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ตาสีน้ำตาลเข้าไปนะคะ ในวงกลมขาวๆนะคะ ที่เราเว้นไว้นะคะ ใส่ดวงตาเข้าไปนะคะ แล้วเราก็แต่งหน้าโทนสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ทาปากสี สีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาล จะได้เข้ากับเสื้อนะคะ ไม่โดดเกินไปนะคะ ทาปากสีอิฐนะคะ สีอิฐนะคะ ต่อไปเราก็เน้นดวงตาขึ้นมานะคะ เน้นดวงตา เน้นขอบดวงตาขึ้นมาให้เข้มขึ้นนะคะ นี่นะคะช่วงใส่ขนตาให้เขาหน่อยค่ะ ใส่ขนตาก็จะดูตาหวานขึ้นนะคะ ใส่ขนตาล่างด้วยนะคะ ต่างหูก็ระบายเป็นสีเหลืองไปเลยนะคะ เข้ากับเสื้อนะคะ ส่วนผมนะคะเราก็ ลงสี เหลืองน้ำตาลไปก่อนนะคะ เป็นพื้น เราก็ระบายไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ ระบาย ให้เข้มขึ้นนะคะ ใช้สีดำช่วยด้วยก็ได้นะคะ สีน้ำตาลดีกว่าค่ะ สีดำจะดูแบบดุไปนะคะ ดูเข้มไป เราใช้สีน้ำตาล เข้มนะคะ สี สีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็เน้นช่วงแสก ขึ้นมานะคะ มี มี จะงอยลงมานิดนึงก็ได้นะคะ <laughs> เรียกจะงอยนี่ถูกไหม <laughs> นี่นะคะ ก็ เน้นนะคะ เน้นด้วยสีดำ เอ่อ น้ำตาลดำนะคะ ขึ้นมานะคะ ระบาย ตวัดขึ้นนะคะ ให้เรียวหายไปเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ครูปูก็มาวาดให้ดูประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ ได้ รับประโยชน์กันนะคะ นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคง มีแรงบันดาลใจในการวาดรูปแฟชั่นสไตล์สีไม้ธรรมดาแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ครูขอเน้นตรงนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ